มีห้องน้ำดีๆนี่มันสุขสบายจริงๆครับผมนี่บอกตรงว่าผมแทบไม่อยากออกจากห้องน้ำเลย อุ้ยอะไรเนี่ย
มึงอ่ะเลิกเล่นได้แล้วนะมึงช่วยขนของกลับบ้านที
นี่อาม่ารู้ป่าวว่าเนี่ยบวชเพิ่งสึกเลยนะ
อะไรอ่ะ
ทิชชู่
โอ้ยหาความรัก มึงเล่นอะไรของมึงอ่ะ เชดชู
<laughs> ไม่ขำเหรอ
เออเบ๊นเอ็งรู้จักก็เปล่าว่าเจ้าของทีมบุรีรัมย์
ใครอ่ะ
เดวินชิชูชิชู
ชิดชอบ
ที่ชอบ
เออเนวินบ้านอะไรทิชชู่ <laughs> เอาสาระเอาสาระนี่คืออะไรเนี่ยซื้อกลับบ้านเยอะขนาดนี้เนี่ยบ้าป่ะเนี่ย
ใช่เบ๊นมึงไม่รู้อะไรอยากได้ห้องน้ำใหม่ๆสวยๆอย่างนี้มึงต้องซื้อ zilk ไปใช้แล้วส่งใบเสร็จไปชิงโชคแค่นี้ก็ได้เรื่องละ
หมายความว่าถ้าอยากได้ห้องน้ำใหม่สวยๆเนี่ยนะให้ซื้อทิชชู่
เออ
zilk
ใช่
เขียนชื่อที่อยู่หลังใบเสร็จ
ใช่
ส่งชิงโชค
ชิงโชค
ส่งมาที่บ้านอาม่า
ส่งไปให้หาพ่อมึงอ่ะ
<laughs> แล้วก็รุ่นที่ได้ โอ้โหไม่อยากจะคุย นี่แล้วรุ่นที่ส่งได้นะมีสามแบบนี่มีแบบ cotton
ใช่ เออ
giant แล้วก็จัมโบ้
เออ
เข้าใจ
เข้าใจ
โอ้โหทิชชู่ zilk ครับทั้งขาวทั้งนุ่มราคาสุดคุ้มแถมยังได้ลุ้นห้องน้ำอีกจริงไหมอาม่า
ใช่
นี่ท่านเป็นไรเนี่ย
ถูกต้อง
วันนี้แสดงว่านุ่มใช่ไหมแม่
ก็ใช่เป็นผ้านุ่มไงเป็นกระดาษนุ่มไงเออเอาเอาก็เอาออกสิ
เอาล่ะ หลังจากที่ไปผ่าตัดทำหน้าที่เกาหลีมาแล้ว อาม่าเราจะสวยเหมือนใครเดี๋ยวดู นี่ทำไปเท่าไหร่เนี่ย
ทำไปหลายแสนน่ะ
โอ้โหได้แค่นี้ <laughs> มากลับไปเอาปืนยิงหมอไปทำได้แค่นี้โอ้โห
เอ็งนะรีบๆไปทำนะ ทำไอ้กระกระดาษเช็ดชู่อะเช็ดชู่
ไปใช้ทิชชู่
เดี๋ยวจะไปได้ลงทะเบียนเร็วๆเข้า
ส่งชิงโชค
เออส่งชิงโชคลงลงทะเบียน
จะไปลงทะเบียนอะไรล่ะอ่ะไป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  อาม่า
ว่าไง
ห้องน้ำที่นี่เขาสวยจริงๆนะ
ใช่
เออมาไปก่อน
ไม่มีกูแล้วมึงจะรู้สึก